สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลชุดใหญ่ที่เราได้มานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเอ่อภูมิทัศน์ล่าสุดของตลาดพ่อแม่พันธุ์กุ้งขาวแวนนาไมปลอดโรค หรือ SPF L Vannamei นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจากบทความอัปเดตสถานการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Shrimp Insights นะคะ ถือว่าให้ภาพรวมได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมนี้เอ่อกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับ มีทั้งบริษัทที่แบบเจอปัญหาหนัก ล้มละลายไปเลยก็มี แล้วก็มีการควบรวมกิจการที่น่าสนใจ การเติบโตแบบก้าวกระโดดของผู้เล่นบางรายก็มีเหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาลองกลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญกันดูครับว่า ใครเป็นใครในสนามนี้ แนวโน้มแต่ละภาคส่วนเป็นยังไง แล้วก็เอ่อภาพรวมในอนาคตมันน่าจะไปทางไหน
ฟังดูน่าติดตามมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อยากให้ช่วยฉายภาพรวมกว้างๆให้ฟังก่อนได้ไหมคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่ถือว่าผันผวนมากนะครับ มีข่าวใหญ่เลยก็คือ American Panakeid Incorporated หรือ เอ พี ไอ นะครับ ที่เคยเป็นรายใหญ่เนี่ย คือต้องยื่นขอล้มละลายไปเลย หลังจากเจอพายุถล่มโรงงานไป สอง ลูกซ้อน แล้วก็มีปัญหาภายในด้วย
โห หนักเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ขณะเดียวกันก็มีการปรับโครงสร้างธุรกิจ อย่าง Benchmark นี่ก็ขายธุรกิจด้านพันธุกรรมออกไป ส่วน SyAqua นี่สวนกระแสเลย เข้าไปซื้อกิจการ Primo Broodstock ที่สหรัฐ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็มี Blue Genetics อีกที่มีข่าวว่ากำลังหาคนมาซื้อกิจการต่อ คือมันเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ครับ
ฟังดูเหมือนมีการสลับตำแหน่งกันวุ่นวายเลยนะคะ แล้วถ้าจัดอันดับผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ตอนนี้ล่ะคะ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
บ้างครับ ผู้นำตอนนี้คือ Shrimp Improvement Systems หรือ เอส ไอ เอส ครับ ยังแข็งแกร่งอยู่ ตามมาติดๆก็ Hendrix Genetics ส่วน ซี พี Group ก็ยังอยู่ในกลุ่มนำเหมือนเดิม แล้วก็มี SyAqua กับ Blue Genetics ที่ยอดขายใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยครับ ส่วน เอ พี ไอ ถึงจะเจอปัญหาแต่ก็ยังติดอยู่ในกลุ่มนี้ครับ แล้วก็ยังมีรายรองๆลงมาที่น่าสนใจอย่าง Benchmark Top Aquaculture รวมถึงบริษัทท้องถิ่นที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อย่างเวียดอุกที่เวียดนาม Prima Larvae ที่อินโด แล้วก็ Hi ที่จีนครับ
พอจะมีตัวเลขคร่าวๆไหมคะว่า แต่ละเจ้าขายได้ประมาณเท่าไหร่ในปี สองพันยี่สิบสี่อะค่ะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ได้ครับ จากข้อมูลที่ Shrimp Insights เขารวบรวมมานะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่บริษัทแจ้งมาเอง มีแค่ Benchmark กับ Viet Uk ที่เป็นตัวเลขประมาณการเอ่อ เอส ไอ เอส นี่นำเลยครับ ประมาณ สามแสน ตัว
โหสามแสน
ครับผม Hendrix Genetics ตามมาติด ๆ ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตัว ซี บี Group อยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัว อันนี้รวมทั้งวานาไมแสนห้ากับกุ้งกุลาดำอีก สามหมื่น นะครับ
อ๋อ มีกุหลาดำด้วย
ใช่ครับ ส่วน SyAqua กับ Blue Genetics นี่ใกล้กันมากประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัว
สูสีกันเลยนะคะ
ครับผม เอ พี ไอ หลังจากที่เอ่อเจอปัญหาไป ยอดก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว เวทยุคที่เป็นประมาณการก็ไม่น้อยนะครับ เจ็ดหมื่น ตัว ส่วน Benchmark ที่ประมาณการเหมือนกันน่าจะต่ำกว่า ห้าหมื่น ตัวครับ ตัวเลขพวกนี้ก็พอทำให้เห็นภาพว่า SIS กับ Hendrix ยังนำอยู่ แต่ว่ากลุ่มที่ตามมานี่ขนาดไล่เลี่ยกันมาก การแข่งขันสูงครับ
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ผู้นำอย่าง SIS เลย ครองส่วนแบ่งใหญ่ในอินเดียเวียดนามได้ยังไงคะเนี่ย
กลยุทธ์ของ SIS นี่น่าสนใจครับ คือเขาใช้ฐานผลิตหลักที่ฮาวายกับฟลอริดาใช่ไหมครับ แต่เขาจะส่งออกสายพันธุ์ที่ต่างกันไปตามตลาด อย่างอินเดียที่เอ่อโรคระบาดเยอะหน่อย เขาก็จะเน้นส่งสายพันธุ์ทนโรคจากฟลอริดาไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนเวียดนามจีนที่อยากได้กุ้งโตไว เขาก็ส่งสายพันธุ์โตเร็วจากฮาวายไปแทน แล้วตอนนี้เขาก็กำลังดูดูเรื่องตั้งศูนย์ขยายพันธุ์หรือ บี เอ็ม ซี ในประเทศต่างๆ ด้วยนะครับ เพื่อลดต้นทุนขนส่ง เข้าใกล้ลูกค้ามากขึ้น พร้อมๆกับที่ยังต้องรักษาฐานตลาดเดิมให้แน่น แล้วก็ปรับทัพในจีนเพื่อสู้กับคู่แข่งใหม่ๆ ด้วยครับ
แล้ว Hendrix Genetic ล่ะคะ ที่ตามมาเป็นอันดับ สอง ยอดขาย สองแสนห้าหมื่น ตัว จุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
เฮนริกนี่มีการปรับกลยุทธ์ที่ชัดเจนเลยครับ คือไปลงทุนสร้าง บี เอ็ม ซี ในตลาดสำคัญสำคัญอย่างอินเดีย อินโดนีเซียแล้วก็ไทย ซึ่งตอนนี้ก็เปิดดำเนินการเต็มที่แล้ว จากเดิมที่ส่งพ่อแม่พันธุ์ตัวเต็มวัยจากฮาวาย ก็เปลี่ยนมาส่งเป็นลูกกุ้งวัยอ่อนหรือ พี พี แอล นะครับ ไปให้ บี เอ็ม ซี ในเอเชียเลี้ยงต่อจนโต แล้วค่อยส่งให้โรงเพาะฟักในภูมิภาค
อ๋อ แบบนี้ก็ลดความเสี่ยงเรื่องขนส่งได้เยอะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ลดทั้งความเสี่ยง ลดทั้งต้นทุน อย่างในอินโดเขาก็ไปร่วมทุนกับจาฟ้า ตั้ง บี เอ็ม ซี กำลังผลิต แปดหมื่น ตัวต่อปี เขาเคลมว่าครองตลาดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห เยอะมาก
ครับ ส่วนในอินเดียร่วมทุนกับสบสกีรี สร้าง บี เอ็ม ซี ใหญ่เลยกำลังผลิตแสนหกหมื่นตัวต่อปี ตอนนี้ก็กำลังเร่งฟื้นส่วนแบ่งอยู่ หลังจากเคยโดนแบนไปพักหนึ่ง ส่วน บี เอ็ม ซี ที่ไทยส่วนใหญ่จะเน้นส่งออกไปจีนเป็นหลักครับ แล้วก็เออแววๆว่าปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะมีข่าวใหญ่อะไรบางอย่างจาก Hendrix ด้วยนะครับ
น่าสนใจค่ะ การมี บี เอ็ม ซี ในพื้นที่นี่ดูเป็นเกมสำคัญเลยนะคะ แล้ว ซี พี Group ล่ะคะ ที่มียอดขายทั้งแวนนาไมทั้งกุลาดำ เขาใช้กลยุทธ์อะไรมาแข่งคะ
ซี พี Group นี่มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือการเข้าไปตั้งฐานผลิตในอเมริกาที่ฟลอริดา ใช้ชื่อบริษัทใหม่ว่า ซี พี Florida คือเดิมที่โรงงาน Homegrown Shrimp เนี่ย ตั้งใจจะทำฟาร์มกุ้งขาย แต่พอไม่ work ก็เลยปรับมาเป็น บี เอ็ม ซี ผลิตพ่อแม่พันธุ์แทน
อ๋อ ปรับตัวเก่งนะคะ
ครับ กำลังผลิตก็แสนตัวต่อปี มีสายพันธุ์เด่นๆ คือเทอร์โบที่โตเร็ว กับคองที่ทนโรคหน่อย การมีฐานที่อเมริกานี่แหละครับทำให้ ซี พี เจาะตลาดที่เคยห้ามนำเข้าจากไทยได้
อย่างอินเดีย อินโด ใช่ไหมคะ ที่เคยมีประเด็นเรื่องนี้
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงพวกอเมริกาใต้ อเมริกากลาง แล้วก็ อี ยู ด้วย เพราะเขามีดีล license กับ เอ พี ไอ อยู่ด้วย ส่วนโรงงานที่ไทยก็ยังส่งออกไปตลาดเอเชียอื่น ๆ เหมือนเดิมครับ จีน เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บังกลาเทศ ในจีนเองสายพันธุ์เทอร์โบก็ค่อนข้างฮิตในกลุ่มฟาร์มโรงเรือน ส่วนคองก็ไปสู้ในตลาดบ่อเปิด แต่ความท้าทายของ ซี พี คือ ถ้าอยากจะบุกตลาดกุ้งกุลาดำในอินเดียกับอินโดจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องเริ่มเพาะพีโมโนดอนในอเมริกาให้ได้ก่อนครับ
ฟังดู ซี พี ก็ปรับตัวได้น่าสนใจมากค่ะ มาถึง SyAqua บ้าง ที่บอกว่าโตเร็วมาก จากแสนสี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งเป้า สองแสน ปี สองพันยี่สิบห้า แถมซื้อกิจการเพิ่มอีก อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขาคะ
SyAqua นี่ต้องบอกว่ามาแรงจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะในอินเดีย จากที่แบบแทบไม่มีส่วนแบ่งเลยนะ ปี สองพันยี่สิบ พอมาปี สองพันยี่สิบสี่ นี่พรวดขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลย ประมาณ แปดแสน ตัว
โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ยังโตได้ดีในอินโดกับไทยด้วย จุดขายหลักๆของเขาคือสายพันธุ์ Balance ที่เขาบอกว่าทนโรคเก่งมาก คือทนได้ทั้ง อี เอช พี ขี้ขาวแล้วก็ตัวแดงดวงขาว ซึ่งมันไปตอบโจทย์ปัญหาของเกษตรกรในอินเดียกับอินโดได้พอดีเลย
มิน่าล่ะ ถึงขายดี
ใช่ครับ ในจีนก็ขายดีเพราะมันทน อี เอช พี กับขี้ขาวได้เหมือนกัน แล้วเขาก็มีขายพวกอาหารลูกกุ้งพ่วงไปด้วย แล้วก็เคลมว่าพันธุกรรมตัวเองดี เอฟ ซี อาร์ หรืออัตราแลกเนื้อเนี่ย ดีกว่าคู่แข่งตั้ง ยี่สิบ จุดนะ
โอ้โห เคลมแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ตั้งเป้าว่าจะเป็นซัพพลายเออร์อิสระรายใหญ่สุดให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ
ดุเดือดจริง ๆ ค่ะ แล้ว Blue Genetics ล่ะคะ ที่ยอดขายใกล้ ๆ กับ SyAqua มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ เห็นว่ากำลังจะเปลี่ยนเจ้าของด้วย
Blue Genetics นี่เป็นส่วนหนึ่งของกรุ๊ปกริมองจากฝรั่งเศสนะครับ เขาเพิ่งไปซื้อกิจการ Sea Products Development ที่เท็กซัสมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก็ทำให้กำลังผลิตเพิ่มขึ้นเยอะเลย กลยุทธ์หลักๆ คือพัฒนาสายพันธุ์ที่เม็กซิโก มี Golden Line ที่ทนโรค กับ Sky ที่โตดี แล้วก็ส่ง พี พี แอล ไปเลี้ยงต่อที่ บี เอ็ม ซี ในอินเดีย ไทย แล้วก็โรงงานที่เท็กซัส
อ๋อ มีฐานผลิตหลายที่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ โรงงานที่เท็กซัสก็จะเลี้ยงจนโตเป็นพ่อแม่พันธุ์ส่งขายทั่วโลกเลย แล้วก็มีสายพันธุ์เท็กซัสที่โตเร็วของตัวเองด้วย แต่ที่น่าสังเกตคือลูกค้าจีนเหมือนจะชอบของจากเท็กซัสมากกว่าจาก บี เอ็ม ซี ที่ไทยนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ส่วนในอินเดียกำลังส่ง Skyline ลงไปสู้ใหม่ เพราะสายพันธุ์เดิมอาจจะมีปัญหาไปบ้าง ตลาดใหญ่สุดของเขาก็ยังเป็นจีนครับ ส่ง Golden Line เป็นแสนตัวเลย แล้วก็กำลังรุกตลาดโรงเรือนด้วย Skyline นอกจากนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดใหม่ๆ อย่างอิหร่าน อินโด เวียดนาม ส่วนเรื่องที่กรุ๊ปริมองกำลังหาคนมาซื้อกิจการต่อนี่ ก็ต้องรอดูครับว่าจะกระทบอะไรต่อไป กระจายไปหลายที่ แต่ที่กระทบหนักๆเลยคือเสียตำแหน่งผู้นำในตลาดจีนไปครับ ปัญหามันเหมือนสะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิด ที่การคัดเลือกลูกกุ้ง พี พี แอล มันมีปัญหา บวกกับเทรนด์ตลาดจีนมันเปลี่ยนไปเน้นสายพันธุ์โตเร็ว ซึ่งตอนนั้น เอ พี ไอ ยังไม่มี แล้วก็ยังมีปัญหาคดีความอีก ที่ทำให้ ซี อี โอ เขาไปจีนไม่ได้ตั้ง เจ็ด ปีนะเพิ่งกลับไปได้เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง
โอ้โห หลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้เขาก็พยายามฮึดสู้อีกครั้งนะ เปิดตัวสายพันธุ์ใหม่ มี Fire Dragon ที่เขาบอกว่าสีแดง ต้านอนุมูลอิสระ กับ Golden Dragon ที่โตเร็วในที่แน่น ๆ ได้ ก็หวังว่าจะชิงส่วนแบ่งคืนมาได้ โดยเฉพาะในจีนที่เคยเป็นฐานใหญ่ของเขาครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าเอาใจช่วยจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายในกลุ่มบริษัทต่างชาติคือ Benchmark ที่ขายธุรกิจพันธุกรรมไป อันนี้มีผลกับธุรกิจกุ้งไหมคะ
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะกระทบกับทิศทางธุรกิจกุ้งของ Benchmark ยังไงบ้าง แต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็เพิ่งประกาศว่าพัฒนาสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคสำคัญสำคัญได้สำเร็จนะ ส่วนยอดขายน่าจะยังไม่เยอะมากครับปีที่แล้ว คาดว่าต่ำกว่า ห้าหมื่น ตัวครับ
โอเคค่ะ เราเห็นภาพการแข่งขันกลยุทธ์ของผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกกันไปแล้ว ทีนี้ลองซูมเข้าไปดูในแต่ละภูมิภาคสำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากอิกวาดอร์เลยที่เป็นผู้ผลิตกุ้งรายใหญ่ แต่ดูเหมือนจะมีแนวทางต่างออกไปเลยนะคะ
ใช่ครับ อีกวาดอร์นี่น่าสนใจมาก เพราะเขาแทบจะไม่นำเข้าพ่อแม่พันธุ์ S P F เลย แต่มีบริษัทท้องถิ่นที่พัฒนาโปรแกรมเพาะพันธุ์ของตัวเองแข่งกันเอง ข้อมูลล่าสุดบอกว่า Texcoma นี่ครองตลาดการผลิตลูกกุ้งระยะ nauplii หรือระยะแรกหลังฟักนะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ แต่เขาไม่ขายลูกกุ้งระยะ พี แอล นะครับ ขายแค่ nauplii ให้โรงเพาะฟักอื่นเอาไปอนุดานต่อ รองลงมาก็ไบโอเจมาในเครือเอามาที่ผลิตใช้เองเป็นหลัก แต่ที่น่าสนใจคือ ผู้ผลิต nauplii เนี่ยมีแค่ประมาณ แปด บริษัทเอง แต่พอเป็นผู้ผลิต พี แอล หรือลูกกุ้งระยะ post larvae กลับมีเป็นร้อยบริษัทเลย
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ แสดงว่าตลาด พี แอล นี้ค่อนข้างกระจายตัวมาก ๆ ผู้ผลิต พี แอล รายใหญ่สุดคือ Santa Priscilla ตามมาด้วย Texcoma Grupo Alma Genama แล้วก็ Omasa ครับ
แตกต่างจากที่อื่นจริง ๆ ค่ะ ขยับมาที่อินเดียบ้าง ตลาดนำเข้าพ่อแม่พันธุ์รายใหญ่ แต่ตัวเลขนำเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ กลับลดลง ทั้งที่การส่งออกกุ้งยังดูดีอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ตัวเลขนำเข้าพ่อแม่พันธุ์แอลวานาเม ปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ตัว ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากจุดพีคสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ดูขัดขัดๆกับยอดส่งออกกุ้งที่ค่อนข้างคงที่จริง ๆ นะครับ มีการคาดการณ์หลายอย่างครับ อาจจะมีการใช้สต็อกเก่า หรือโรงเพาะฟักอาจจะลากยาวการใช้พ่อแม่พันธุ์รุ่นแรกนานขึ้น หรืออาจจะมี เอ่อ แอบผลิตรุ่น สอง ใช้เองในประเทศมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ เป็นไปได้หลายทางนะคะ
ครับ ส่วนแบ่งตลาดผู้นำเข้าพ่อแม่พันธุ์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ เอส ไอ เอส ยังนำอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ SyAqua นี่กระโดดขึ้นมาเป็นเบอร์ สอง เลย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อย่างรวดเร็ว ขณะที่ Hendrix ส่วนแบ่งลดเหลือ หกเปอร์เซ็นต์แต่เหตุผลหลักๆก็คือ เขาเปลี่ยนไปเน้นส่ง พี พี แอล ให้ บี เอ็ม ซี ในประเทศแทน
อ๋อ ที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ครับ ซึ่งยอดนำเข้า พี พี แอล เพื่อมาเลี้ยงใน บี เอ็ม ซี ท้องถิ่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ของ Hendrix กับ Sapsagiri พุ่งขึ้น สาม เท่าเลย เป็น ห้าแสนกว่าตัว แสดงว่ารูปแบบการนำเข้ามันเปลี่ยนไปชัดเจนมากครับ ส่วนกุ้งกุลาดำพีโมโนดอน การนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ลดลงเหลือประมาณ หมื่นสามพัน ตัว แต่ส่วนหนึ่งอาจจะส่งมอบช้าไปต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผู้เล่นหลักๆ ก็มีเวชนาวียูนิมาแล้วก็ อาร์ จี ซี เอ บี เอ็ม ซี ครับ
แสดงว่าอินเดียกำลังเปลี่ยนจากการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ตัวเต็มวัย มาเป็นการนำเข้า พี พี แอล แล้วมาขยายพันธุ์ในประเทศมากขึ้น น่าสนใจค่ะ แล้วตลาดใหญ่อย่างจีนล่ะคะ ที่มีความต้องการทั้งสายพันธุ์ทนโรคและโตเร็ว สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
จีนนี่เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากครับ คาดว่าต้องการพ่อแม่พันธุ์ปีละ หนึ่งจุดหก ล้านตัวเลยนะ ครึ่งหนึ่งนำเข้า อีกครึ่งผลิตเองในประเทศ ตลาดเขาแบ่งชัดเจนครับ กลุ่มบ่อดินแบบเดิมๆเนี่ยต้องการสายพันธุ์ทนโรค ตลาดนี้ค่อนข้างทรงตัว แต่กลุ่มที่โตเร็วมากคือฟาร์มโรงเรือนเล็กๆ หรือพวกระบบ อาร์ เอ เอส ที่ต้องการสายพันธุ์โตเร็ว
แล้วใครแข่งในตลาดไหนบ้างคะ
ในกลุ่มแรกที่เน้นทนโรคเนี่ย เอ พี ไอ เคยเป็นเจ้าตลาด แต่ตอนนี้เสียพื้นที่ให้ Blue Genetics กับ SyAqua ไปเยอะมาก ส่วนกลุ่มโตเร็วนี่เป็นสนามแข่งของ ซี พี เอส ไอ เอส แล้วก็ Hendrix ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาเลยคือ ผู้ผลิตในประเทศ เขากำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คาดว่าจะเข้ามาแทนที่การนำเข้ามากขึ้นเรื่อยๆ มีการคาดการณ์กันว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย การนำเข้าพ่อแม่พันธุ์อาจจะลดลงอีกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เหลือแค่ สองถึงสาม แสนตัวตะเตง
โห ลดลงเยอะมาก
ใช่ครับ บวกกับความไม่แน่นอนเรื่องภาษีการค้าระหว่างสหรัฐจีนอีก ที่อาจจะกระทบซัพพลายเออร์จากอเมริกาที่ไม่มีฐานผลิตนอกประเทศ อย่าง เอ พี ไอ กับ เอส ไอ เอส โดยตรงเลยครับ
ดูเหมือนแนวโน้มการพึ่งพาตัวเองในจีนจะชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วอินโดนีเซียล่ะคะสถานการณ์คล้าย ๆ กันไหมคะ
แสนตัว Hendrix เขาอ้างว่าครองส่วนแบ่งนำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย เอส ไอ เอส สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีผู้ผลิตท้องถิ่นรายใหญ่อย่าง Prima Lavia ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ SyAqua ห้าเปอร์เซ็นต์รวมถึง ซี พี Florida ที่เพิ่งเข้าไปตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า
แล้วผู้ผลิตในประเทศเขามีแผนจะขยายไหมคะ
มีครับ Prima Lavia นี่กำลังลงทุนขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่เลย ตั้งเป้าผลิต พี แอล ให้ได้ถึง หกพัน ล้านตัวต่อปี หรือคิดเป็นส่วนแบ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาดเลย ซึ่งถ้าทำได้จริงก็จะลดการพึ่งพาการนำเข้าได้มากเลยครับ ความต้องการตลาดก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ฟาร์มแบบเก่าๆ ก็ยังอยากได้กุ้งทนทนๆแต่ฟาร์มแบบ Intensive ใหม่ๆ ก็มองหาสายพันธุ์โตเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
สุดท้ายที่เวียดนามค่ะ ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
เวียดนามต้องการพ่อแม่พันธุ์ราวๆ สองแสน ตัวต่อปีครับ ผลิตในประเทศประมาณ ห้าหมื่น ตัว ส่วนใหญ่ก็โดยเวียดอุกที่ผลิตใช้เองเป็นหลัก เขาครองส่วนแบ่งเพียวประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นำเข้าอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว ผู้นำเข้าอันดับหนึ่งก็คือ SIS ครับ ครองส่วนแบ่งตลาดรวมไป สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ตามมาด้วย ซี พี Group ที่นำเข้าจากไทย มีส่วนแบ่งเพียวประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นก็มี Blue Genetics Kona Bay ของ Hendrix Benchmark เอ พี ไอ แล้วก็บริษัทอื่น ๆ จากไทยครับ ส่วนกุ้งกุลาดำ นอกจากเวียดอุกกับ ซี พี ที่ผลิตเองแล้ว ผู้นำเข้าหลักๆ คือ Moana Technologies จากฮาวาย ที่ส่งให้ บี เอ็ม ซี ในเวียดนามครับ
ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่า ตลาดพ่อแม่พันธุ์กุ้งนี่มีการเปลี่ยนแปลงสูงมากจริง ๆ นะคะ ทั้งการปรับโครงสร้าง ควบรวม ล้มละลาย แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนอำนาจจะรวมศูนย์ไปที่ผู้เล่นข้ามชาติรายใหญ่ไม่กี่เจ้า ที่มีเครือข่ายการผลิตอย่าง เอ็น บี ซี และ บี เอ็ม ซี กระจายอยู่ทั่วโลกมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องเลยครับ บริษัทใหญ่อย่าง Hendrix ซี พี SyAqua Blue Genetics เนี่ยกำลังสร้างเครือข่ายการผลิตในระดับโลกเลยทำให้เข้าถึงตลาดได้หลากหลาย มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะที่ SIS ก็ยังยืนหยัดในฐานะผู้เล่นอิสระรายใหญ่ที่ยังรักษาตำแหน่งได้ดีอยู่ แต่ความท้าทายสำคัญที่รออยู่ข้างหน้าเลยคือ ผลกระทบจากความขัดแย้งทางการค้า โดยเฉพาะเรื่องภาษีตอบโต้จากจีนต่อสินค้าอเมริกา ซึ่งอาจจะบีบให้ผู้ผลิตที่มีฐานเฉพาะในอเมริกาต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยครับ แล้วมันอาจจะเป็นตัวเร่งให้ประเทศผู้ผลิตกุ้งรายใหญ่อย่างจีน อินโด เวียดนาม หรืออาจจะรวมถึงอินเดียด้วยเนี่ย ต้องเร่งพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเองให้เร็วขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้า ซึ่งเป็นแนวโน้มที่เราเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ
เป็นภาพรวมที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้วมันก็ชวนให้คิดต่อไปอีกนะคะว่า
กลับ ด้วยแรงกดดันให้แต่ละประเทศพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเอง บวกกับความไม่แน่นอนทางการค้า แล้วก็ความต้องการของตลาดที่มันเจาะจงคุณสมบัติมากขึ้นเรื่อยๆ แบบทนโรคสุดๆ ไปเลย หรือโตเร็วสุดๆ ไปเลย ลองคิดดูสิครับว่าอีกสัก ห้า ปีข้างหน้า หน้าตาของวงการพันธุกรรมกุ้งเลี้ยงเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราจะได้เห็นการแบ่งโซนความเชี่ยวชาญตามภูมิภาคชัดขึ้นไหม เช่น เอเชียเน้นทนโรค อเมริกาใต้เน้นโตไว หรือสุดท้ายแล้ว ยักษ์ใหญ่ไม่กี่ราย ก็จะยังคงครองตลาดโลก ด้วยสายพันธุ์ที่ปรับปรุงให้เก่งรอบด้านเหมือนเดิม อืม เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ